สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของแนวทางของลาวพัฒนานะครับ วันพุธที่ 22 ธันวาคม 64 นะครับ ก่อนไปรับชมคลิปเช่นเดิมนะครับ ฝากคำเตือนไว้ ให้เพื่อนๆก่อนเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดผมย้ำเสมอนะครับ เพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนให้ซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป เรามาดูผลของ วันจันทร์ที่ 20 ธันวากันก่อนนะครับ ลาวพัฒนานะครับผมให้เด่นไปที่ 7 กับ 8 นะครับผลนะครับ 20662 นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ ในส่วนเด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ วันจันทร์นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วกันนะครับ ที่แนวทางหลุดไปนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ยังไงก่อนนำไปใช้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามา ตามกันต่อของแนวทางของวันนี้นะครับผมหวังว่าแนวทาง สูตรนะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นในแนวทางนะครับ ในส่วนของแนวทางวันนี้นะครับ ลาวพัฒนานะครับผมคำนวณได้ที่เด่นนะครับ4และก็5นะครับผมฟันไปให้ที่4นะครับ ในชุดคู่4นะครับก็จะได้ที่ 4 5 4 6 4 7 และก็48นะครับ ชุดคู่5เช่นเดียวกันครับก็จะเป็น55 56 57และก็58นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ผม คำนวณได้ที่0 4 5แล้วก็1 4 8แล้วก็4 4 8นะครับ เด่น3ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ คำนวณได้ที่ 5 8 และก็1นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่4 5นะครับ แล้วก็48นะครับ ในส่วนของ3ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่1 4 8นะครับ ก็เพื่อนๆสมาชิกสังเกตดูนะครับแนวเด่น2ตัวนะครับ4กับ5นะครับแล้วก็เด่น3ตัว5 8 1นะครับชนกันที่5นะครับ อาจจะมาที่เลข5นี้ก็ได้นะครับ เพราะในตัวเด่น4กับ5มีสิทธิ์มาได้ทั้ง2ตัวนะครับ ผมย้ำเสมอนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามผมประจำนะครับ แต่ที่ผมฟันไปให้ที่4เพราะว่าโดยแนวทางในสูตรของคำนวณนะครับ4จะมีโอกาสมามากกว่า5ประมาณ10 4จะมีสิทธิ์มาได้ประมาณ 60% นะครับ5จะมีสิทธิ์มาได้ 40% นะครับแต่ทั้งคู่ก็มีสิทธิ์มาได้ทั้งคู่นะครับ ยังไงเพื่อนๆพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆอาจจะชอบ5ก็ได้นะครับมีสิทธิ์มาได้ทั้ง2ตัว อาจจะ ย้ำเสมอนะครับถ้านำไปใช้นะครับผมแนะนำให้นำไปใช้เป็นรูด19ประตูนะครับจะได้ ลดความเสี่ยงไปนะครับ ก็ในส่วนของแนวทาง พัฒนาวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมย้ำเสมอนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนนำไปใช้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปแนวทางใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ